ดีกระตอนเช้าเด้อมืันนี้ก็เป็นมือเลกที่น้องบอมน้องยูจะออกเกี่ยมไปเสียงมหาลัยเนาะตื่นเต้นแฮงก่อนที่จะไปเราก็คือเอารถซาเล้งไปเนาะซาเล้งเหมือนเดิมไปเด้อเนาะมืัอนี้ก็เป็นมือแรกที่น้องบอมน้องยูจะไปเสีงเขารถเบนรถเบนคือมีพี่จ่าและกับอาจารย์แล้วกันน้องบอมน้องยูไปเนาะเออจ่ากับอาจารย์พาน้องบอมน้องยูไปไปเบิ่งห้องเสียงเนี่เนาะทุกคนตื่นเต้นแฮง ชอบหนึ่งปีที่ในได้ใส่สุดนักเขียนอีกกลับมาอีกครั้งเนาะเป็นแบบตื่นเต้นแหงแล้วกัเมื่อนี้ก็สิได้ไปทดสอบบึ้งเนาะไปบึ้งว่าสิเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจากนอยเขาก็สิอ่าไปมหาลัยเนาะทุกคนไปบึ้งไปเปิดคู่เปิดค้าทำรองบอมน้องอยู่เนาะไปเปิดคู่เปิดตาไปสิงมหาลัยเขาบึ้งเนาะมาบึ้งน้องบอมเป็นยังไงเนาะทุกคนนี่ก็คือน้องบอมของเฮาเนาะ น้ำบอจ้าใช้สุดนักเหียนในรอบหนึ่งปีตอนนี้เฮากระสิอกไปแล้วเนาะไปเดี๋ยวเฮากระสิอกเกรียมไปเสิงเลยเนะาะเพราะว่าอเก้ามงเพื่อนจะได้เสิงเนาะเก้ามงจะได้เสิงแล้วเจ่าีหน้าป็ดเียน่แม่เดีเฮาเตีเฮา,าต้องไปเขา้าไปบึ้งอันห้องเสิงของเฮาเด้วายุห้องดแต่เดี๋ยวนี้ก็สิออกไปเลยเนาะ แบบอันมิติไม่เนาะมิติไม่อนักอนักเขียนไปส่งอนัอนักเขียนไปอ่านสิงมิติไม่ต่อมาอะไรนี่บูฮัวจิไปยังเด้อ <laughs> มือ se นี้ก็เป็นมือวันเสาร์เนาะวันที่13ฝนกระตกมืดคืนเลยเนาะมืดมือว่านี่แก็มืดคืนออกมานอกแล้วกันที่ประมาณนี้เนาะ ก็มาฮอดไฟแดงแล้วฮู้ชแบบดีแต่ลดบลาแล้วทุกคนโอเว็นอย่างเอาออกมาเด้เซาแบบสุ่มแต่ลดเลาทอเคเราก็ไปแบบกะทันหันนตอนนี้เราก็มาหอดทุกเหียแล้วทุกคนแบบมาทุกละทุรีแฮง ไปในตอนนี้เฮากระซิไปอันไปบึ้งหองเส็งของเฮาเนาะไปบึ้งว่าเฮาสีเขาสีสิงตึ๊ดใหญ่นาะทุกคนตึ๊ดปีทุกคนเฮามาเส็งนี่นะเฮามาเส็งอ่าสองภาคเนาะคือภาคเช้ากับภาคแรงเนาะแต่ว่าพี่จ้าบอกว่าให้ยุ่งเฮียนเนาะเาทุกคนก็เลยว่าจงได้ยุ่งเฮียนจนจำได้เงเนาะมาบึ้งว่าน้องวรมน้องยุ่งจะเส็งมือนี้จะเป็นจังไดต่อไปเนาะต้องดที่จ้าบึ้งเนาะในตอนนี้กัน เตรียมไปเสาะห้องเสียงบึงว่าสิเป็นจังไดล่าสุดคือเอาวันเสียงผิดที่ทุกคนแถวตรงเฮียนี้เออแถวตรงเฮียนนี้อีกตรงเฮียนนึงตรงเฮียนนี้เป็นตรงเฮียนสุอันลักเป็นตรงเฮียนใหญ่แถวในเนี่ยแล้วท่านเป็นเสียงในตรงเฮียนไปตอนนี้เอากระสิไปโชคตรงเฮียนคือตอนนี้กระสิโอดเวลาเสียงแล้วแต่ว่าอย่างโบ๊ะฮึว่าสิโอดตรงเฮียนตอนใดทุกคนเอ้ยปรเสียงวันแรกก็บุญวุ่นวายๆนาะทุกคนคือไม่คือไหม เพราะว่าเ้าแตที่สุดจิงเวียนตรงเหียนอันนี้ป่ะไห้ข่าวกระสิไปพึ่งแบบนี้นะคือไกลจีฮอดฮองเสกแันมืองสิงแล้วแอบเดนไปตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็ได้แยกจากอาจารย์แล้วเพื่อสิไปเสาะห้องเสกนะครับเพราะว่าเพิ่อว่าเพิ่นบอให้ผู้ปกครองส่องซื้อน้ำมีสั่งพี่น้อง มาหอตจุดที่เขาจะได้สองสิงน่ะน้องบอมก็น้องยูกันเลจะสิงกันเนี่ยการสิงคนละห้องเดี๋ยวเขาไปสองห้องก็นอนลวมาเพิ่มกัน่าห้องเขาอยู่ห้องใดเหนื่อยทุกคนนอวิ่งรอบมันตื่นเต้นเ่งคือเขาสองสิงงานคนอยู่ติดเนื้อติดตัวเลยแหละคืออ่าน้องบอมฮันจะได้สิงอยู่ห้องนี้เนาะส่วนน้องยูฮันสิงห้องนี้ถัดมาห้องครึ่ง พาทัดมาห้องที่สองดี 11, สิบเอ็ดตัวนน้องดีส <D 10 S 2> <ม>ิบสองเป็นยังไงเป็นกำลังใจให้เด้อ <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อตอนนี้ก็คิดโม,มงสงมงี่สงงิบอีกประมาณสองชั่วโมงสชั่วโมงนี่นะชั่วโมงปลายอีกประมาณชั่วโมงปลายไปที่เก้าโมงจับเพิ่นเพิ่นเพ่สิ่งดีประมาณแปดโมงเพิ่นก็สิมาจัดลายซื้อแบบนี้หนึ่งเดียวเอาก็สิ้นนั่งเบื่อน้องซื้อท่าอนะคะนั่งซื้อนี่เบื่อมาเมื่อแล้วก็ลืมเมื่ออาบน้ำละ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอ่ารอบๆโรงเฮียนเนาะนี่ยางมาจะากอะไรทุกคนพุ้นชัวรมาฮอดพี่แล้วก็ประมาณนี้เฮ้ยทุกคนตอนนี้อาจารย์มาแล้วยืนไปเข้าห้องน้ำบ้างที่ไหนที่ไหนอะไรไเดี๋ยวเอาก็ะซิบซิงก่อนแล้วก็อนตอนนี้คืออาจารย์มาเนาะเดี๋ยวเอาก็ะซิบมาสิงก่อนนะทุกคนภาพบรรยากาศอาจารย์กำลังมาเนาะโอ้ย ตอนนี้น้องบอมลงองยูสีเขาไปห้องเสียงแล้วมาเจอกันอีกทีตอนเสียงแล้วเนาะสีเป็นอยนาังไรต่อไปคือตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็ได้ออกมาแล้วเนาะทุกคนก่อนเสีออกจากห้องเสียงคือแบบสึกถทลมยหัวใจโบุด่วยรถออกแล้ววิสาลืมต่อไป ปุ้ดป้วยนรกออกอ่าคุมหนึ่งแล้วปุ้ดป้วยนรกปุ้ดป้วยภูเขาออกนรกเออขอออกจากนรกคือตอนแรกเนี่ิเหียนอีกภาคหนึ่งเนาะแต่ว่าบอกว่าท้องแถวจีฟ่ากันไปยู่ใสแต่ยู่บริเวณหิ้งเหียนนี่แหละเนาะแต่ว่าเออจ่ากับไอจันท่านเพิ่นไปเฮ็ดเวียกกับปล่อยให้น้องบอมน้องยู่ยู่อ่าหิ้งเหียนตามลำพังสองคนเนาะเพราะว่ามีเหียนภาคเศร้าแล้วกับเออมีเสียงภาคเศร้าแล้วกับภาคภาคบ่ายเอาฝากเล็กจะไปเสียง เอิน้อพักบ่ายเดี๋ยวของกจิพากันไปอ่ซอกเกี่ยมกินข้าวเขากินเกี่ยมข้าเพราะว่าอ่อส่งโมงนี้เพื่อนกสิเกี่ยมเสียงอีกหกนึ่งตอนนี้คือเลิกแล้วกจิพาท่ายนเดียวจิท่ายบรรยากาศให้เบิรงนเลยหลังจากที่เลิกมาแล้วเนาะนี่ก็จะประมาณนี้น้องบรรยากาศคือคนก็เริ่มท่าลูกออกไปกินข้าวนะ จะมีของกินของกินนี่คือจะมียู่นวงเฮียนแล้วก็ยูอ่อะตอนหน้าองเหียนเลยเนาะะแ,าแล้วแต่เหามัอมอก,อ,กอยากไปกินยู่ใส่อะไรแล้วแต่เนาะส่วนนางบอมนางยู่นี่ยังนางพักก่อนก่อนจังน้อยจังจะเอาไปกินข้าวคือตอนนี้เหาก็ได้ยางออกมานอกแล้วเนาะออกมาซอกอ่าบอนกินข้าวคืออยู่ในวงเฮียนทั้งคนหลายโทษแล้วก็บ,บ่มีโต๊ะชินังก็เลยออกมาเบิ่งยู่นอกเนาะว่ามีบอนกินขา้าวบอกเด้อ หานี่บ่ะอุ้ยเป็นหาค่ายนี่ซื้อมะกล้วยไปกินกับเขาคือไปแล้วคบอนอ่ขาวแล้วก็นบอกว่าเรวนีบอนนั่งบมีบนกินข้าเพราะว่าคนหลนี้เนมาสิงู่กับกินน้ำมือเหรอทานนมากะมานั่งหน้งผู้สาวงาม ู菩าเสียงข่วงเนาะแม่นบเนาะอมาเตะไก่เนาะทุกคนมาเตะเสียงข่วงเพื่อมาสิงเข้ามาหาลัยนํากันตอนนี้น้องยูก็ได้ไปสร้างของกินเนาะคือที่สร้างข้าวเปียกกับข้าวผัดเนาะที่น้องยูเสียบข้าวเปียกส่วนน้องบอมเสียวขา้าวผัดว้าวข้าวเปียกของน้องอยูตอนนี้ก็ได้มาหออแล้วเนาะซสบบอ <c oughs> <c oughs> คือเมื่อคืนนี้น้องบอกว่ากินข้าวเปียกแล้วน้ก็เลยว่าเออไปกินข้าวเปียกเขากินข้าวพัดเอาเนาะเดี๋ยวเรากินแล้วเขาห้องเส่งหมือาพันธุ์ทองเห็นเป็นเียนสายไก่บันสีอันนี้กอสี อันว่าม่ยุตู่ตึกอันดีสิบสองอ่ะอุอซาวนี่เห็นเห็นเยอะงเอมัมงเห็่องจีจีจอดอข้าพัดขึ้นนาจะตอนนี้เราหอังะได้ข้าพัดมาแล้วเนาะ ไม่รู้อะไรหมดโยม <laughs> <laughs> <coughs> <coughs> <coughs>

หลังจากที่กินข้าวล้ววนาะเขาก็มานั่งพักสมองปวดปงุงเดี๋ยวก็จะไปได้เข้าไปห้องเสียงอีกแล้วทุกคนกลับมามาเจอนี่กินข้าวร่วมกันเมื่อกี <c oughs> อ้นาะบอกอัดคลิปลงอิทูบส <c oughs> าวงามบ้านเสียงแข่งเสียงขวงเนาะบ้านยังก่อนเมือ,องเมืองคุ่มเมืองทุ่มเมือามเมืองขา้อือม ไปอันผู้ดีผู <tong> s. <S ้นึ่งข้าวห้องเสียงน้องยูเนาะแล้วก็อีกผู้นึ่งฮันอยู่แม่น่าจะเป็นยูตึกเถิงผูดีผู้นี้ข้าห้องเสงงยีเงยงแล้วผู้นี้ยูตึกเถิงเนาะตวนอาบ่มยูตึกต่อมาออดางกันมนานั่งพักยูตัวนี้เนาะจริงเนาะเห็นตันแล้วขอานดีสัคเฮ้ตอนนี้มานังน้ำเพิินเนาะมือกชุาง่า ในเพื่อนไหมซ้นข,ขาเปียกยน้นอไาเปเขาเปียกก็ได้หล่ยน้องเพื่อซื้อขาเปียกที่เขากินมือคืนนะีนะตักมาสองขามอาตอนข้าเปียกเรเห็นละยักไปทางใดมืดไอเดียข,ขเขาก็เขาพดทันเมนช่วยเก่าน้ำเด้บอกน้ำอะไรต้องหาคือนกเคียนดีแข,แข่งแล้วทุกคนแบกปึ้มหมาคนะ เฮานี้มาเตใา่นี่มาเตเ่งใดบรีคำไซโอไม่เห็นสขายยังมาเสียงสขายยังยังไ่ไยังไ่ได้เสียงทีเตาโอ้คือกันว่าอ่าการท่งเที่ยว โอ้ยอย่าทำเลยอย่าทำเลยต่อเกาะโอเคนะทุกคนตอนนี้เฮากระสีนางทาแล้วกระสิงภาคเกรงเนาะดีภาคบายอีกต่อไปเนาะตอนนี้ภาคบายกระสิมีมิสาอังกฤษอืดเรื่องจะอังมิสาเฮงานเนี่ยก,กับประวัติศาสตร์เนาะเดี๋ยวเอออย่ากับประวัติศาสตร์เดเี๋ยวคลิปนี้เฮากระชลาไปก่อนเด้อเนาะไว้เจอกันอ้าม คลิปต่อไปว no. <À S 2> ่าที่เป็นเังไใดเนาะคลิปนี้มาเสี่ยงกัเช้าพาทุกคนลงหงเหียนเนาะก่อนก่อนจิมม่าหงเหียนได้กับโมเมนเรื่องง่ายเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงไปหงเหียนมอสโอลอันนี้แมนคณะเพิ่นเนาะเห็นว่าใส่ซากนะเห็นว่โบ้เลยว่าเอาานางมินิกะนางมึงบทเฮียนทุกคนเนาะ แวเชียนะครับเดี๋ยวกระจขึ้นไปห้องไปอ่าไป้นบทเหยียนห้องเนาะทางบนี้ก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวเ้ากัจจาาคนด้อเป็นกำลังใจให้พวกเราเลยเนาะมาสิงโมโซนี้ตื่นใจเดี๋ยวคนชอบอกมาจะมาโบอีกทีเนาะมื้อนี้จะประมาณนี้นะทุกคนมาสิงภาคเช้าแบบก็่งตื่นโทมเนาะทางตื่นและก็ทางใจโอเคแก็น้องจะไปกับเราใจดห้า